ทรังและโกเทนแอบเข้ามาในพื้นที่ของผู้ใหญ่ที่เข้าได้แค่คนที่ผ่านรอบคัดเลือกเท่านั้น มองดูคนใส่หน้ากาก ทรังตั้งใจจะใช้ชุดของชายคนนั้นเพื่อปลอมตัวเข้าไปแข่งขัน ทรังจึงเข้าไปคุยกับชายคนนั้น พี่สาวคนสวยตรงนั้นบอกว่าจะคุยด้วยนะครับ แล้วทรังก็จูงมือชายคนนั้นไปที่ลับตาคน จากนั้นก็ทำให้เขาสลบไป แล้วก็ลากชายคนนั้นไปที่พุ่มไม้ จัดการถอดเสื้อผ้าและปลอมตัวเป็นชายคนนั้น โดยที่ทรังขี่คอโกเทน สมบูรณ์แบบความไม่แตกแน่ นักสู้ทุกคนเข้าสู่พื้นที่จับฉลาก คุริลินขอร้องพระเจ้าไม่ให้จับคู่กับพวกเดียวกันเอง พิกโกโลจึงแซวว่าพระเจ้าก็คือเดนเด้นะ นอกจากสองคนนี้แล้ว คนอื่นไม่ได้เก่งอะไรเท่าไหร่ เจ้าหัวโล้นสองคนที่มีตัวเอ็มอยู่กลางหน้าผากดูน่ากลัว และก็ชายคนที่มีร่างกายแปลกๆ แล้วการจับฉลากก็เริ่มขึ้น งานเข้าทรังกับโกเทนเมื่อไม่รู้ว่าชายคนนี้ชื่ออะไร เมื่อกรรมการเรียกซูเปอร์โปวิชมาจับฉลาก แต่ไม่มีใครมา เด็กทั้งสองจึงคิดว่าเป็นชื่อของเขา จึงรีบไปจับฉลาก จึงโดนซูเปอร์โปวิชจับหัวโยนออกไป เมื่อทุกคนจับฉลากเสร็จผลที่ออกมาก็ตามนี้ การประลองคู่ที่ 1 คุริลินปะทะบุนต้า การประลองคู่ที่ 2 ชินปะทะมาจูเนีย การประลองคู่ที่ 3 บีเดลปะทะซูเปอร์โปวิช การประลองคู่ที่ 4 คิปิโตะปะทะเกรซไซย่าแมน การประลองคู่ที่ 5 หมายเลข 18 ปะทะมิสเตอร์ซาตาน การประลองคู่ที่ 6 โกคูปะทะเบจิต้า การประลองคู่ที่ 7 ไมตี้แมสปะทะคิลเลอร์ การประลองคู่ที่ 8 ยามูปะทะจูเอล กรรมการบอกกฎของการแข่งขันให้ฟัง ถ้าเกิดยอมแพ้ ล้มลงไปนอน หรือนับถึง 10 หรือตกไปนอกเวทีประลอง หรือกรณีที่ฆ่าคู่ต่อสู้ไป ทั้งหมดนี้ถือว่าแพ้ครับ และเพราะจะจัดการประลองหลายคู่ จึงจะขอให้เวลา 30 นาทีครับ กรณีที่พ้น 30 นาทีแล้ว ตัดสินแพ้ชนะไม่ได้ การตัดสินจะขอให้กรรมการเป็นผู้ตัดสินครับ นักสู้ทุกคนอยู่ในห้องพักนักกีฬากัน กรรมการขึ้นมาบนเวที การแข่งขันศึกชิงเจ้ายุทธภพจะเริ่มขึ้น แล้วตอนนี้ก็จบลง